ศึกแย่งตัวประกันหลังมาดริดเปแอสเชเปิดฉากล่าอูปาเมกาโน ดายโยอูปาเมกาโนประกันหลังตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกกำลังกลายเป็นที่จับตามองของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป โดยล่าสุดมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้กระโดดเข้าสู่การแข่งขัน เพื่อแย่งลายเซ็นของเขาแล้ว นอกเหนือจากเรอัลมาดริดหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเสือใต้ไม่ประสบความสำเร็จสกายสปอร์ตรายงานว่าแม้ว่าอูปาเมกาโนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งที่สุดในอาชีพของเขาในฤดูกาลนี้ และได้แสดงศักยภาพเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับบาเยิร์นแล้ว แต่สถานการณ์อนาคตของเขายังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม โดยเสือใต้ทำงานอย่างหนักเพื่อขยายสัญญากับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ โดยมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ยาวไปจนถึงปี สองพันสามสิบ หรือปี สองพันสามสิบเอ็ด ให้พิจารณา และการที่ยังไม่มีการสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นทำให้บาเยิร์นมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะเสียนักเตะคนสำคัญรายนี้ไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าทางนี้ความไม่แน่นอนของการต่อสัญญาดังกล่าวทำให้สโมสรชั้นนำในยุโรปเปิดฉากเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รายงานระบุว่านอกจากเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจในตัวอูปาเมกาโนมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้กระโดดเข้าร่วมวงเพื่อคว้าตัวกองหลังรายนี้แล้ว โดยทั้งสองสโมสรต่างหวังจะดึงอูปาเมกาโนไปร่วมทีมในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากจบเกมที่บาเยิร์นเอาชนะไฟบวก หก ประตูต่อ สอง อูปาเมกาโนได้ออกมาเปิดเผย ถึงการตัดสินใจอนาคตของเขาว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางการเงินเพียงแค่อย่างเดียว ผมสามารถพูดได้ร้อยครั้งว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงิน แต่แผนงานของสโมสรก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เราคงต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อูปาเมกาโนกล่าว